ไปดูหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรวันนี้มาพร้อมกับคุณแม่ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือคุณหญิงพจมานดามาพงษ์ไปร่วมงานแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติที่ท้องสนามหลวงนะคะ ก็ถือเป็นการออกงานครั้งแรกหลังได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็นับว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกต่อสื่อมวลชนของคุณหญิงพจมานภายหลังการเลือกตั้ง และการขยับบทบาททางการเมืองขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวของลูกสาวด้วยนะคะขณะเดียวกันในงานเนี่ยคอรมอเพียบเลยคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะมันก็จะมีช็อตไฮไลท์อยู่สองสาม
อืมครับ
ช็อตนะคะ เอาช็อตแรกกันก่อนประมาณตีห้าสี่สิบนาทีทันทีที่คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณหญิงพจมานเดินทางมาถึง คุณหมอชลน่านแล้วก็คุณอนุทินเนี่ยเดินไปรับถึงรถเลยนะคะ แล้วคุณอนุทินก็กล่าวแสดงความยินดีที่ได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำให้คุณหมอชลน่านพูดแซวคุณอนุทินว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยก่อนที่คุณอนุทินจะชี้กลับไปที่คุณอุ๊งอิ๊งแล้วพูดว่าก็ต้องฝากตัวกับคุณอิงด้วยทำให้คุณอุ๊งอิ๊งพูดขึ้นมาเลยบอกโอ้โหเกินไป
อืม เกินไป
อะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
จากนั้นค่ะคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณหญิงพจมานก็เดินไปที่จุดพักรับรองก็มีบรรดารัฐมนตรีเข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองให้ความเคารพนะคะเพราะคุณหญิงพจมานก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นคุณสุภมาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา ที่สำคัญคุณผู้ชมภาพช็อตเนี้ยคนพูดถึงมากนั่นก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เข้าไปแล้วลงไปคุกเข่าไหว้สวัสดีแนะนำตัวกับคุณหญิงพจมานเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเรามีภาพเพราะว่ามันก็จะนั่งเรียงเรียงกันใช่ไหมคะเนี่ยค่ะคุณหญิงพจมานนั่งแล้วก็มีคุณอุ๊งอิ๊งนะคะอันนี้คุณหมอชลน่านคุณหมอชลน่านเข้ามาทักทายแล้วก็จะมีคุณอนุทินถัดไปแล้วเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะคะช็อตที่บิ๊กโจ๊กเข้าไปคุกเข่าแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดี
อื ม ๆ อืม
หลังจากนั้นล่ะค่ะก็ได้เวลาละในการเริ่มงานคอรมอรวมไปถึงนักการเมืองที่มาร่วมงานก็มีการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็ร่วมกันเปิดงานนะคะ